สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม้อเดือดฝุดๆๆนะคะ เราทำชาบูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้เป็นจุ่มแซบชาบูนะคะ จุ้งอีกแล้วนะคะ จุ้งนะคะ เปิดพระอกดูนะคะ กำลังเดือดฝุดๆๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ให้น้องเดือดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงกันนะคะว่าเรามีอะไรกันบ้าง นี่เลยจ้า เครื่องปรุงของเราก็เอาเท่าที่มีในบ้านเลยนะจ๊ะ เท่าที่มีเท่าที่หาได้ วาซาบิแบบนี้ก็ฟินนะคะ พริกนะคะ จุ้งค่ะ จุ้งค่ะ ไข่นะคะ เต้าหู้ เอาเท่าที่มีเลยจ้า ขอบอกเลยนะคะว่าบ้านนี้ทานผักเป็นเต่าเลยนะคะ เรียกว่าแย่งเต่าแย่งกระต่ายกินกันเลยละจ้า วุ้นเส้นเบาๆกรุบกริบนะคะ มื้อเย็นก็เบาๆ ซดน้ำซุปร้อนๆให้ฟินไป 3-4 โลกดีกว่าไหมคะ แอบดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ฟ้ามืดตึ๊บเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ สงสัยว่าฝนจะตกหนักมากๆเลย เพราะเมื่อเช้านี้ดูคุณสรยุทธ์ คุณสรยุทธ์บอกว่าวันนี้กทม.และปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเข้านะคะ บ้านไหนที่พายุเข้าแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้ดีนะคะ ส่วนเราตอนนี้พายุยังไม่มานะคะ หิวแล้วล่ะค่ะ เรามาทำชาบูร้อนๆ รับประทานกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็รอน้องเดือดฝุดๆๆนะคะ ดูน้องอีกทีนึงนะคะ วันนี้เราจะทำชาบูจุ่มแซ่บนะคะ วันนี้เป็นเนื้อน่องลายนะคะ แล้วก็เอ็นแก้วนะคะ แอบใส่จุ้งนะคะ แอบใส่จุ้งนะคะ เพราะว่ามีจุ้งเหลืออยู่ในตู้เย็นเบาๆนะคะ รับประทานกับโค้กซีโร่ ผสมโซดาก็ชื่นจิตชื่นใจดีละจ้ะเพื่อนๆจ๋าในมื้อเย็นแบบนี้นะจ๊ะ รับประทานกันเบาๆกันไปนะจ๊ะ วันนี้เราเช็คอินกันที่หอพักนาทองเฮาส์อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสสาขาบางบัวทองนะจ๊ะ ฟังเสียงน้องนะจ๊ะ ฝุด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 เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ขอเบาไฟนิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งนะคะ ใครหิวนะคะ แวะมานะคะ ถนน 345 อำเภอบางบัวทอง นนทบุรี พื้นที่สีแดงยั่วๆจ้า